ฝุ่นลอยขึ้นในอากาศ กลิ่นดินปนควันปืน แสบจมูก เสียงตะโกนคำสั่งก้องสะท้อนผ่านต้นไม้แห้ง อากาศร้อนอบอ้าว เหงื่อไหลตามกรอบหน้า ปืนหนักกดบ่าลงจนไม่ล้า ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน นักเรียนนายร้อยกลุ่มเล็กเคลื่อนตัวผ่านป่าทึบ เสียงรองเท้าบูตบดินแห้งแตกกรอบ นกเงียบราวกับรู้ว่ามีบางอย่างใกล้เข้ามา สายตาเพ่งไปข้างหน้าหัวใจเต้นแรง กระท่อมไม้โผล่จากเงาไม้ เก่าโทรม ประตูแง้มเล็กน้อย เหมือนเชิญชวนแต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว มือหนึ่งยกสัญญาณหยุด เงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจหนักของเพื่อนร่วมทีม ความเงียบกดทับจนหูอื้อ ก้าวแรกเหยียบเข้าไปในเงามืด กลิ่นเลือดสดตีเข้าจมูก ตาฝ้าฟางจากแสงแดดส่องสวนกับความมืด ภาพตรงหน้าชัดขึ้นทีละน้อย กำแพงเต็มไปด้วยรอยกระสุน โต๊ะไม้ล้มคว่ำ ร่องรอยการต่อสู้รุนแรงกระจายทั่วพื้น เสียงครวญเบาๆดังจากมุมห้อง นักเรียนนายร้อยคนหนึ่งขยับเข้าใกล้ ทุกสายตาจับจ้อง มือจับปืนแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก มือที่สั่นเล็กน้อยค่อยๆดึงโต๊ะไม้ที่ล้มคว่ำออกไปด้านข้าง เสียงขาโต๊ะครูดพื้นไม้ดังแหลม เงามืดเบื้องหลังเผยให้เห็นร่างหนึ่งนอนคุดคู้ ชุดทหารขาดวิ่น แขนเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดซึม แววตาของชายคนนั้นลืมขึ้นช้าๆ ขาวขุ่นเหมือนไม่มีแสงชีวิต ริมฝีปากแตกเป็นเส้นเลือดเล็กๆ เสียงแหบพร่าพูดอะไรไม่ชัด นักเรียนนายร้อยขยับถอยครึ่งก้าว ลมหายใจติดขัดในคอ กลิ่นสนิมเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนผสมกับกลิ่นควันไฟเก่าๆที่ฝังอยู่ในไม้ จากมุมตรงข้ามของห้อง บางสิ่งขยับแผ่วเบา เงาเลื้อยอยู่บนผนัง ชั่ววินาทีเดียวร่างดำทะยานออกมา เสียงปืนดังสนั่น หน้าต่างแตกกระจาย ฝุ่นปลิวคลุ้งจนมองไม่เห็นใครอยู่ตรงไหน ควันปืนคละคลุ้งในอากาศ เสียงกระสุนยังสะท้อนก้องในหู หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะฉีกอกออกมา นักเรียนนายร้อยสองคนล้มลงข้างกำแพงไม้ เลือดแดงฉานบนพื้นดินชื้น เพื่อนร่วมทีมอีกคนพุ่งเข้าไปประคอง สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและโกรธแค้น จากเงามืดเบื้องหลังฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามา ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้หมวกเหล็กปรากฏขึ้น ไม่ใช่ศัตรูต่างชาติ เป็นเครื่องแบบเดียวกัน สัญลักษณ์กองทัพเดียวกัน เสียงกระซิบแหบพร่าดังจากนักเรียนนายร้อยที่บาดเจ็บ คำพูดขาดห้วงแต่ชัดเจนพอจะได้ยิน พวกเขาทรยศภารกิจนี้กับดัก ความเงียบเย็นเยียบปกคลุมทั้งห้อง แสงอาทิตย์ลอดผ่านรูผนัง ส่องลงบนใบหน้าของชายที่ยืนถือปืน รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้น เย็นชาราวกับไม่ใช่มนุษย์ เสียงปืนกระหน่ำขึ้นอีกครั้ง ไม้กระเด็นแตกกระจาย นักเรียนนายร้อยที่เหลือรีบหมอบต่ำ ดินปืนคละคลุ้งเข้าตาแสบจนมองไม่ชัด เพื่อนร่วมทีมตะโกนถาม ทำไมพวกเขายิงเราเราอยู่กองเดียวกัน ไม่มีคำตอบ มีเพียงร่างในเงามืดที่คืบเข้ามาช้าๆ ชายผู้ถือปืนก้าวพ้นฝุ่นควัน ใบหน้าของเขาชัดขึ้นในแสงแดด เป็นผู้บังคับบัญชาที่พวกเขาเชื่อฟังมาตลอด เครื่องแบบสะอาดปราศจากฝุ่น สายตาเย็นเหมือนเหล็กกล้า ภารกิจนี้ไม่เคยมีเพื่อช่วยเหลือใคร เสียงทุ้มหนักเอ่ยช้าๆ พวกแกคือเหยื่อล่อเพื่อกำจัดศัตรูที่ซ่อนอยู่ในป่า นักเรียนนายร้อยทุกคนตะลึงงัน เลือดบนพื้นยังร้อนระอุ ความจริงเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ เสียงปืนจากด้านนอกดังขึ้นอีกระลอก ครั้งนี้ไม่รู้ว่าใครยิงใคร เสียงปืนจากด้านนอกถี่ขึ้น สะเก็ดไม้ปลิวว่อนเหมือนฝนกระหน่ำ กลิ่นควันไม่ผสมกับกลิ่นเลือดแรงจนหายใจไม่ออก นักเรียนนายร้อยที่เหลือวิ่งหลบเข้าหามุมกำแพง สายตาสับสนระคนโกรธเกรี้ยว มือกำปืนแน่นเหมือนจะหักมันคามือ ผู้บังคับบัญชายืนกลางห้อง ไม่แม้จะก้มหัวหลบกระสุน แววตาเย็นชาเหมือนคนวางแผนทุกอย่างล่วงหน้า ริมฝีปากยกยิ้มเพียงเล็กน้อย พวกแกต้องตายที่นี่ เสียงพูดดังชัดเจนเหนือเสียงปืน เพื่อให้ศัตรูเชื่อว่ากองทัพเราหมดกำลังแล้วพวกมันจะออกมา คำพูดแทงลึกเหมือนคมมีด นักเรียนนายร้อยคนหนึ่งลุกขึ้นยิงสวน กระสุนเฉียดหมวกเหล็กผู้บังคับบัญชาไปเพียงนิ้วเดียว ทันใดนั้นจากป่าด้านนอก เสียงระเบิดดังสะท้อนสะเทือนพื้นดิน แรงสั่นสะเทือนทำให้กระท่อมทั้งหลังโยกไหว เงาดำหลายร่างกรูกันเข้ามา ไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือพวกเดียวกัน เสียงระเบิดยังสะท้อนก้องในหู ฝุ่นหนาทึบลอยคลุ้งปกคลุมทุกสิ่ง แสงแดดที่ลอดเข้ามาถูกกลืนหายไป มีเพียงเงามืดเคลื่อนไหวรวดเร็วรอบกระท่อม นักเรียนนายร้อยที่เหลือจับปืนแน่น สายตากวาดมองหาศัตรู แต่ไม่เห็นชัดว่าใครคือเพื่อนใครคือศัตรู เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดังสลับไปมา ผู้บังคับบัญชายืนไม่ขยับ แววตาเย็นชาเหมือนอ่านเกมทั้งหมดออก ปากยกยิ้มเล็กน้อยเหมือนรออะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเงาดำสามร่างพุ่งเข้ามาจากด้านนอก ปืนกลกระหน่ำใส่กำแพงไม้จนทะลุเป็นรูพรุน เศษไม้กระเด็นใส่ใบหน้าเลือดซึมของนักเรียนนายร้อยคนหนึ่ง ถอยหลังเข้าไปด้านใน เสียงหัวหน้าหน่วยนักเรียนนายร้อยตะโกนสุดเสียง แต่ผู้บังคับบัญชาเพียงยืนเฉย เหมือนไม่มีอะไรสามารถแตะต้องเขาได้ แล้วเสียงหวีดแหลมดังขึ้นจากข้างนอก เหมือนสัญญาณบางอย่าง ทุกอย่างเงียบกริบในชั่วพริบตา เงามืดหยุดนิ่งกลางฝุ่นควัน ราวกับรอคำสั่งที่ใหญ่กว่ากำลังจะมาถึง เสียงเงียบงันถูกฉีกขาดด้วยเสียงปืนสั้นจากด้านในกระท่อม ผู้บังคับบัญชาล้มลงช้าๆ เลือดสีเข้มไหลอาบหน้าอกเครื่องแบบสะอาดนั้น มือของเขากำปืนไว้แน่นเหมือนยังไม่ยอมแพ้ นักเรียนนายร้อยทุกคนหันไปทางต้นเสียง เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งยืนอยู่มุมห้อง ใบหน้าขาวซีดมือสั่นระริก แต่แววตาเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง เราไม่ใช่เหยื่อล่อของใครทั้งนั้น เสียงของเขาแตกพร่าแต่หนักแน่น ถ้าต้องตายเราเลือกวิธีตายเอง เงามืดจากป่าพุ่งเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้เต็มไปด้วยเสียงตะโกนเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ กระสุนถล่มใส่กระท่อมเหมือนฝนเหล็ก ไม้กระเด็นแตกกระจาย ผนังด้านหนึ่งถล่มลงมาปิดเส้นทางหนี นักเรียนนายร้อยที่เหลือหันปืนสวนออกไป เสียงปืนประสานกับเสียงระเบิดที่ดังก้องทั่วป่า กลิ่นควันและฝุ่นไม้หนาทึบจนแทบมองไม่เห็นกันเอง หัวหน้าหน่วยตะโกนสั่งเสียงดังฟังชัด เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกมันจะเผาทั้งกระท่อม แต่ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์หนักๆดังมาจากทางเหนือ ไฟหน้ารถหุ้มเกราะส่องทะลุหมอกควัน ราวกับมีฝูงปีศาจเหล็กกำลังเข้ามาปิดล้อมทุกด้าน เสียงเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะยังดังสนั่น ไฟหน้าส่องทะลุควันปืนที่ยังคละคลุ้งอยู่เต็มป่า นักเรียนนายร้อยทุกคนชี้ปืนไปที่แสงนั้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก จากรถหุ้มเกราะร่างทหารในเครื่องแบบเดียวกันก้าวลงมา แต่ไม่ใช่พวกที่ทรยศเมื่อครู่ เป็นหน่วยกู้ภัยของกองทัพหลัก เสียงตะโกนสั่งดังชัดเจน หยุดยิง เรามาช่วย ความสับสนเกือบกลายเป็นการสังหารหมู่ แต่ในที่สุดกระสุนก็หยุดลง เพียงเหลือเสียงหอบหายใจและเปลวไฟที่ลุกไหม้มุมหนึ่งของกระท่อม นักเรียนนายร้อยที่บาดเจ็บถูกพาออกมาทีละคน แววตาพวกเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและคำถามมากมาย ผู้บังคับบัญชาที่ล้มลงเมื่อตอนแรกถูกพยุงขึ้นรถ เขายังหายใจอยู่แต่แทบไม่มีแรงพูดอะไร หัวหน้าหน่วยนักเรียนนายร้อยเงยหน้ามองฟ้าที่เริ่มสว่าง เสียงปืนเงียบไปหมดแล้วเหลือเพียงเสียงนกในป่าที่กลับมาร้องอีกครั้ง เหมือนธรรมชาติกำลังลืมเลือนทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก่อนขึ้นรถเขาหันไปมองกระท่อมที่เหลือเพียงเศษซาก แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความจริงทั้งหมดจะต้องถูกเปิดเผย เขาพูดช้าๆเหมือนให้คำสาบานกับตัวเอง รถหุ้มเกราะเคลื่อนออกจากป่า ทิ้งไว้เพียงความเงียบและเถ้าถ่านของความทรยศที่ไม่มีใครลืมได้